เจริญพร ศรัทธาสาธุชนผู้ มีบุญทุกท่าน วันนี้เป็นอีกโอกาสหนึ่ง ที่ได้มา ร่วมบุญกุศลกับ วัดพระธรรมกาย โดยการนำของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพยาน มหามุนี แล้วก็ได้จัดพิธีสำคัญวันนี้ก็คือ อัญเชิญรูปหล่อทองคำ ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ วัดปากน้ำ องค์ที่ห้า มาประดิษฐาน ที่วัดโบสถ์บนแห่งนี้ ซึ่งตามกำหนดการ ที่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพยานมหามุนี จะหล่อพระพุทธ จะหล่อรูปหลวงปู่ ทองคำ ก็มีกำหนด เจ็ดองค์ด้วยกัน ก็ประดิษฐานตามที่ต่างๆตามที่ได้ทราบกันไปแล้ว เมื่อปีที่แล้ว ก็ได้นำไปประดิษฐานที่ วัดสองพี่น้อง สถานที่ต่างๆที่ นำรูปหล่อทองคำหลวงพ่อไปประดิษฐานนั้น ก็เป็นสถานที่ สำคัญสำคัญ ด้วยกันทั้งนั้น สถานที่ เกิด โดยรูปกาย ก็คือที่ บริเวณบ้านเกิดของหลวงพ่อ สถานที่เกิด โดยพระวินัย ก็คือวัดสองพี่น้อง สถานที่เกิด โดยธรรมกาย ก็คือวัด โบสถ์บน แห่งนี้ เมื่อพูดถึงตรงนี้แล้ว ก็ทำให้พวกเรา ได้เข้าใจกัน ว่าหลวงพ่อวัดปากน้ำหรือหลวงปู่วัดปากน้ำของพวกเราเนี่ย ท่านเกิดถึงสามครั้ง ครั้งแรก เกิดมาเป็นคน ที่บ้านเกิดของท่านก็คือคลอดจากท้องมารดา เป็นการเกิด ครั้งแรก เกิดครั้งที่สอง ก็เกิดโดย เพศสมณะ คือเกิดมาเป็นพระ เกิดเป็นพระนี่ก็เกิดโดย อาวินัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้กำหนดไว้ ว่าคนที่จะมาเกิดเป็นพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ได้ ก็จะต้องมาตาม เงื่อนไขของพระวินัยที่พระพุทธเจ้า ได้กำหนดไว้ นี่เป็นการเกิดครั้งที่สองของหลวงพ่อ เมื่อหลวงพ่อเลยเกิดเป็น พระ สงฆ์โดยรูป ภายนอก ที่วัดสองพี่น้องแล้ว หลวงพ่อก็มาคำนึงเห็นว่า คนเราเนี่ย จะเกิดเป็นอะไรอะไรก็ตาม โดยสถานะแล้ว มันก็จะต้องให้เป็น พร้อมกันทั้งสองอย่าง ก็คือเป็นทั้ง รูปกาย เป็นทั้งจิตใจ หลวงพ่อ คิดอย่างนั้น เมื่อหลวงพ่อ เกิดมาเป็นคน ก็ทำให้จิตใจของหลวงพ่อเนี่ย มีความเป็นคนโดยสมบูรณ์ ก็คือเกิดในตระกูลที่ มีศีลมีธรรม และหลวงพ่อก็เป็นคน มีศีลมีธรรมมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย เรียกว่ามีใจฝักใฝ่อยู่ในศีลธรรมตลอดเวลา เมื่อมีโอกาส ที่จะ บวชเป็นพระได้ หลวงพ่อก็ มาบวชเป็นพระ เพราะความที่ได้อบรมจิตใจในทางศีลธรรมมา เป็นเวลานาน ก็ทำให้ใจของท่านก่อนที่จะบวชเป็นพระ ก็มีความเป็นคน สมบูรณ์ ก็คือเป็นทั้งร่างกาย แล้วก็เป็นทั้งจิตใจ เป็นคนที่ร่างกายก็คือรูปร่างเป็นคน เป็นคนที่จิตใจก็คือจิตใจมีศีลธรรม ซึ่งเป็นจิตใจของคน หลวงพ่อก็เป็นคนโดยสมบูรณ์มา เมื่อมาบวชเป็นพระแล้ว เป็นพระสงฆ์ หลวงพ่อก็คำนึงถึงว่า จะต้องพยายามหาวิธีการว่า จะทำยังไงให้ใจเป็นพระด้วย เพราะการจะได้บุญได้กุศลมากๆในการบวชพระ ต้องทำใจให้เป็นพระ ท่านก็พยายามแสวงหาวิธีที่จะ นำใจของหลวงท่านเองให้เข้าไปถึงความเป็นพระให้ได้ นั่นก็คือปฏิบัติ โดยเจริญ สมาธิภาวนาไปเรื่อยๆ เพราะใจเป็นพระนั้น พวกเราก็พอจะ นึกจะคาดเดากัน ใจเป็นพระ มันก็มีอาการที่ตัวเองจะกำหนดรู้ได้ว่า หนึ่งใจเป็นพระ ใจต้องสงบ สองใจเป็นพระ ใจต้องเยือกเย็น สามใจเป็นพระ ใจจะต้องปลอดโปร่ง สงบเย็น และปลอดโปร่ง ถ้าเข้าถึงจุดนี้ได้ใจก็จะเป็นพระ หลวงพ่อก็ปฏิบัติเพื่อจะเข้าถึงจุดนี้มา ตลอดระยะเวลา จนกระทั่ง ได้มาปฏิบัติธรรมที่ วัดโบสถ์บนแห่งนี้ และในที่สุดท่านก็เจริญภาวนา จนใจเข้าถึงพระ ธรรมกาย นั่นก็เรียกว่าใจเข้าถึงพระธรรมกายแล้วก็จะเกิดความสงบความเย็นความสว่างไสว ความปลอดโปร่งในใจท่านเป็นพระ ใจท่านเข้าถึงความเป็นพระก็เรียกว่าท่านเป็นพระสมบูรณ์แบบ ทั้งรูปกายภายนอกแล้วก็ด้านจิตวิญญาณของท่านก็เป็นพระ ก็สำเร็จเรียกว่า เป็นพระได้เต็มร้อย ก็ที่วัดโบสถ์บนแห่งนี้ นั้นโบสถ์บนจึงได้ชื่อว่า เป็นวัดหนึ่งที่มีคุณูปการะ เป็นสถานที่สำคัญเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ สำหรับหลวงพ่อทำให้หลวงพ่อได้มา บรรลุธรรม ที่นี่ ทีนี้พูดถึงเรื่องการบรรลุธรรมของหลวงพ่อแล้ว มันก็เป็นเรื่องที่น่าคิดว่า คนที่มีจิตใจเข้าถึงธรรมคือเข้าถึงความสงบความเย็นความปลอดโปร่งได้เนี่ย ความเมตตากรุณามันจะเกิด เพราะความสบายตรงนี้ ถ้าหากว่าใครได้สัมผัสแล้ว มันจะทำให้รู้สึกว่าอยากจะให้คนอื่นได้ด้วย เพราะมันเป็นเรื่องสบายจริงๆ หลวงพ่อก็เผยแพร่ วิชานี้ หลังจากได้บรรลุ วิชาธรรมกายที่นี่แล้ว ท่านก็ไปเผยแพร่ครั้งแรก ที่วัดบางปลา อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม นั่นคือเป็นสถานที่ที่หลวงพ่อนำวิชาที่ หลวงพ่อได้ บรรลุที่วัดโบสถ์บนนี้ไปเผยแพร่ แต่จะได้ผลมากน้อยประการใดไม่ได้บันทึกไว้ ก็เชื่อว่าคงจะได้ผลบ้าง แต่คนในยุคนั้นก็ไม่ได้สืบทอดต่อกันที่โน่นก็ทำให้วิชาที่หลวงพ่อไปเผยแพร่ไว้ ในช่วงระยะเวลาถึงปัจจุบัน ก็ จะสูญหายไป ทีนี้เมื่อหลวงพ่อได้บรรลุธรรมได้เผยแพร่ธรรมะ ก็มาตั้งหลักในการที่จะเผยแพร่วิชาธรรมกายก็เรียกว่า ตั้งหลักที่มั่นคงก็คือที่วัดปากน้ำ ก็พยายามอบรมพยายามสั่งสอนสอนอยู่เรื่องเดียวคือสอนวิชาธรรมกายเนี่ย จะต้องพยายามให้ ด้วยจิตด้วยใจของหลวงพ่อแล้ว ก็คิดว่า พยายามจะให้คนทั้งโลกเนี่ยเข้าถึงวิชาธรรมกายให้ได้ แต่จะถึงได้ทั้งหมดไม่ได้ก็ตามแต่ว่าความปรารถนาท่านเป็นอย่างนั้น แต่ท่านก็เผยแพร่ไม่ได้หยุดเลยหย่อน จนกระทั่งถึงแก่มรณภาพไป และวิชาธรรมกายของท่าน ก็ยังอยู่ที่วัดปากน้ำ ไม่ได้แพร่ขยายออกไปในจุดอื่นๆจนกระทั่ง หลวงพ่อ ของพวกเรา คือพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนี ได้เข้ามาบวช และเข้าได้มาเรียนวิชาธรรมกาย กับมหาอุบาสิกา จันทร์ขนนกยูง และเข้าถึงธรรมกาย ก็เกิดจิตวิญญาณเหมือนกับที่เคยเกิดกับหลวงพ่อ คืออยากให้คนอื่นเข้าถึงด้วย ก็พยายามเผยแพร่ เรียกว่าเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ใครจะชอบใครจะชัง ก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ไอ้เรื่องชอบเรื่องชังของคนในโลกนี้ เราจะถือเป็น หลักฐานที่ทำให้เกิดความท้อแท้ไม่ได้ เพราะว่าไม่ว่าใครก็ตาม เกิดมาในโลกนี้จะดีแค่ไหนก็ตามมันก็จะมีคนชอบคนชัง อย่างที่โบราณเขาบอกว่า คนรักเท่าผืนหนัง คนชังเท่าผืนเสื่อ เออคนรักก็ชื่นชมยินดีปลาบปลื้มใจ เมื่อได้เห็น พระเห็นเณรมากๆเรือนธุดงค์อะไรเนี่ยคนที่รักคนที่ศรัทธาก็ปลื้มอกปลื้มใจสาธุกันกระหึ่มจะเรียกว่า ก้องฟ้าก้องดินนี่เป็นคนที่ชอบใจ คนที่ไม่ชอบใจก็อาจจะมีติฉินนินทาบ้างอันนี้เราฟังแล้วก็ ต้องนึกว่ามันเป็นธรรมดาของโลก อันที่อยากจะพูดวันนี้ตรงนี้ ก็คือเรื่องที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ พระเจ้าสอนเรื่องสำคัญที่สุด ที่มนุษย์ทุกรูปทุกนามมนุษย์ทุกคนจะต้องมี นั่นก็คือความกตัญญูกตเวที นี่เป็นคุณธรรมขั้นพื้นฐานที่คนทุกคนต้องมี เพราะคนทุกคนที่จะเกิดมา และมีชีวิตอยู่ได้เป็นปกติในโลกนี้ต้องมี บุพการีเป็นผู้เกื้อกูลกันมาก่อน เป็นผู้ช่วยเหลืออุปการะมาก่อนดังนั้น ทุกคนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่าตัวเราเอง กว่าจะมีวันนี้ได้ก็เพราะมีบุพการีช่วยอุปการะ เมื่อเรามีบุพการีอุปการะให้เรามา เป็นอย่างนี้ได้ ก็ต้องคิดถึง คิดถึงคุณท่าน คิดถึงคุณท่านแล้วก็ต้องไปตอบแทนท่าน คนที่จะตอบแทนบุพการีโดยเฉพาะ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า คนในสังคมหรือคนในโลกนี้ มันมีอยู่สามระดับ และโดยเฉพาะกล่าวให้แคบเข้ามา ก็คือลูก ว่าลูกนั้นมีสามระดับ ระดับหนึ่ง เรียกว่าอภิชาตบุตร ระดับที่สองเรียกว่าอนุชาตบุตร ระดับต่ำเรียกว่าอวชาตบุตร นี่คือลูกที่พระเจ้าตรัสไว้ในตโยปุตตสูตรว่าลูกสามจะพวกลูกสามชั้น ถามว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย จะปรารถนาลูกชั้นไหน ก็ตอบได้พระเจ้าท่านก็ให้คำตอบไว้ในตัวเสร็จว่า อภิชาตบุตรนั้น ก็คือลูกที่สามารถ พัฒนาตัวเองพัฒนาวงศ์ตระกูลให้สูงส่งกว้างขวางยิ่งใหญ่ กว่าที่พ่อแม่เคยทำไว้ นั่นเรียกว่าอภิชาตบุตร อนุชาติบุตรก็คือรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีทรัพย์สินมรดกที่พ่อแม่ทำไว้ ให้มั่นคงอยู่ตลอดไป แต่ว่าไม่ได้เพิ่มอะไรขึ้นมากเรียกว่าอนุชาติบุตร ส่วนอวชาติบุตรนั้นเกิดมาเพื่อทำลายวงตระกูลของพ่อแม่ ถ้าเราเอาสูตรนี้เข้ามาจับ <coughs> เราจะเห็นได้ว่า หลวงพ่อวัดปากน้ำ ถ้าเราเปรียบไปแล้ว ก็เหมือนกับเป็นพ่อเป็นแม่ ของผู้สำเร็จวิชาธรรมกายทั้งหลายในยุคปัจจุบันนี้ ผู้ที่เข้าถึงวิชาธรรมกาย โดยการเรียนจากหลวงพ่อไปก็ถือว่าเป็นลูกของหลวงพ่อ ลูกของหลวงพ่อก็ มี อนุชาติบุตรก็หมายความว่ารักษาสำนักไว้ได้ รักษาวงตระกูลรักษาวิชาธรรมกายของหลวงพ่อไว้ได้ อภิชาติบุตรนอกจากรักษาวิชาธรรมกายของหลวงพ่อไว้ได้ ยังเผยแพร่วิชาธรรมกายของหลวงพ่อให้กว้างขวางยิ่งขึ้นตามเจตนารมณ์ของหลวงพ่อ นั่นก็คือหลวงพ่อต้องการให้วิชาธรรมกายเนี่ยเผยแพร่ไปทั่วโลก แต่สมัยหลวงพ่อ มันไม่มีสื่อไม่มีอะไรที่จะเผยแพร่ไปทั่วโลกได้ก็เผยแพร่อยู่ในประเทศไทยก็ได้ในบางส่วนเท่านั้นไม่กว้างขวางเหมือนอย่างปัจจุบัน เมื่อพูดมาถึงประเด็นนี้ ก็จะชี้ให้เห็นว่า หลวงพ่อพระเทพญาณมหามุนีของพวกเราทั้งหลายเนี่ย ถ้าจะเปรียบ ในเรื่อง ลูก ก็ต้องถือว่า เป็นอภิชาติบุตร ของหลวงพ่อวัดปากน้ำ แล้วก็มีเหตุมีผลรองรับมากมายอย่างที่ได้พูดไปแล้ว ก็สามารถเผยแพร่วิชาธรรมกายของหลวงพ่อวัดปากน้ำเนี่ย ให้ปรากฏไป จะเรียกว่าทั่วโลกก็ได้ปัจจุบัน ซึ่งทำให้วิชาธรรมกายเนี่ยกว้างไกลไปในโลก เดี๋ยวนี้ถ้าจะพูดกันถึง วิชาพระพุทธศาสนาที่เป็นที่รู้จักกันในโลกปัจจุบันเนี่ย คนจะรู้จักพระพุทธศาสนาผ่านวิชาธรรมกาย ของวัดพระธรรมกายนี้ เป็นส่วนมาก เพราะฉะนั้นคนที่ ทำให้วิชาธรรมกายเผยแพร่ไปเต็มโลกอย่างนี้ได้เนี่ย ต้องถือว่าเป็นอภิชาติบุตร ของพ่อแม่ เป็นผู้ที่จะทำวงตระกูลให้เจริญให้ มั่นคงให้รุ่งเรืองสืบไป ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดี ที่หลวงพ่อได้ทำอย่างนี้ ก็ด้วยจิตสำนึก ที่ประกอบด้วยความกตัญญูกตเวทีนั่นเอง จะเห็นได้ว่า ในจิตในใจของหลวงพ่อธรรมชโยนั้น เพียบพร้อมด้วยกตัญญูกตเวที จึงสามารถทำอย่างนี้ได้ก็คือสืบสานเจตนารมณ์ของพ่อวัดปากน้ำตามที่หลวงพ่อวัดปากน้ำ กระทำไว้นั่นเอง เพราะฉะนั้น ก็เป็นเรื่องที่ควรแก่การอนุโมทนาสาธุการเป็นอย่างยิ่ง นั้นในโอกาสที่ได้อัญเชิญรูปหล่อทองคำของหลวงพ่อวัดปากน้ำมา ประดิษฐานที่วัดโบสถ์บน แล้วก็มีศรัทธาสาธุชนมาร่วมโมทนาสาธุการกันเป็นจำนวนมาก ก็นับว่าเป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ ควรแก่การอนุโมทนา ก็ขออนุโมทนา ในกุศลครั้งนี้ด้วยจิตด้วยใจจริงๆอีกวาระหนึ่ง ท้ายที่สุดนี้ ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และรัศมีกำลังฤทธิ์ ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดปากน้ำ ตลอดทั้งอานุภาพ แห่งพระธรรมกาย จงได้มารวมกันเป็นพลวปัจจัย ปกป้องคุ้มครอง พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพยานมหามุนี หลวงพ่อ ธรรมชโย ให้มี ความเกษมปลอดภัย มีสุขภาพร่างกายและจิตใจเข้มแข็ง สามารถที่จะเผยแพร่ หลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผ่านทางวิชาธรรมกายให้เจริญรุ่งเรืองสืบไปชั่วกาลนาน และขออานุภาพดังกล่าว ได้ปกป้องคุ้มครองศรัทธาสาธุชนผู้มีบุญทั้งหลาย ผู้ที่มีโอกาสได้มาร่วม งานในวันนี้ทุกท่านทุกคน ให้มีความปลอดภัยไร้โรค ให้มีโชคให้มีลาภให้มั่งมีสีสุขทุกสิ่งทุกประการเทอญ